ฮัลโหล มาหวัดดีการยามบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้นิชา เอาฝาสักนะคะ สวยๆกันเลยนะคะ มาส่งนะคะ มาส่งที่ อืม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 
เอาว่าจะเอาอีกไม่ใช่หรือ
นี่นะคะ มาส่งที่กรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะกทมนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ บ้านพี่เขาจะเสร็จแล้วสวยมากๆเลยนะคะ บ้านไม้ บ้านไม้นะคะ ยังขาดฝาอีกนิดหน่อยนะคะ อ่า วันนี้เรามาเติมความฝันบ้านพี่เขาที่แบบว่า อยากได้บ้านไม้นะคะ อ่า เรามีไม้มาเติมเติมเต็มความฝันของคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้พื้นไม้ฝานะคะ ไม้เครื่อง อ๋อ ทุกไม้ได้หมดนะคะ ลูกค้านะคะ ขอให้ท่านสั่งอย่างเดียวนะคะ นิชาจัดหาให้ได้หมดนะคะ มาส่งถึงที่แบบนี้นะคะ เราส่งเอง หรือเองส่งเอง
โอ้ยากเหลือเกินนะไฟแช็ก
ขนเองนะคะ ขายเอง นักเลงพอนะคะ ลูกค้า ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจฝาสักเรามีอีกเยอะนะคะ สำหรับฝาสักทั้งหนาและบาง แล้วก็พื้นสัก อ่า มีค่ะ มีที่ร้านมีนะคะ ทุกอย่างนะคะ สั่งได้เลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห บ้านสวยเลยนะคะ อ่า ลูกค้าท่านใดต้องการ ไม้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ลูกค้านะคะ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดแบบช็อตเด็ดเวลามีเจอไม้สวยๆนะคะ ลูกค้านะคะ ไม้ที่ท่านต้องการก็จะได้เลยนะคะ ลูกค้า ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ